โครงการครัวเรือนพ้นจน คนอุบลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นับจากวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 วันคิกออฟโครงการ ครัวเรือนพ้นจน คนอุบลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นายสฤษดิ์วิทูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้ลงนามบันทึกข้อตกลง ร่วมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด รวม 20 หน่วยงาน ดำเนินงานตามโครงการดังกล่าว โดยใช้ข้อมูลครัวเรือนตกเกณฑ์จปฐ ปี 2562 จำนวน 95 ครัวเรือน เป็นเป้าหมายทั้ง 20 หน่วยงาน เป็นเจ้าภาพหลักในการประสานการช่วยเหลือในระดับจังหวัด นายอำเภอพื้นที่เป้าหมาย เป็นผู้นำในการช่วยเหลือในระดับอำเภอ และมีผู้บริหารท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันดำเนินงานในระดับพื้นที่ สรุปผลการดำเนินงานในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2563 Best Practice ระดับหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพหลัก ได้แก่ หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ภายใต้การนำของนายอนันต์ ปรีชาวุฒิวงศ์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงาน ประกอบด้วยทุกหน่วยงานที่สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีการประชุมวางแผน ติดตามงานเป็นประจำทุกเดือน สามารถขับเคลื่อนงานได้อย่างเป็นระบบ และเป็นรูปธรรม อาทิเช่น การช่วยเหลือพัฒนาด้านความเป็นอยู่ ปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้กับครัวเรือน การติดตามความก้าวหน้า พร้อมทั้งสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภค เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับครัวเรือน การออกเยี่ยมเยือนให้คำแนะนำการประกอบอาชีพเสริม ตามที่หน่วยงานได้มอบปัจจัยการผลิตแก่ครัวเรือน มูลค่าการช่วยเหลือสามารถช่วยเหลือครัวเรือนที่รับผิดชอบของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดังนี้ 1. สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน 5 ครัวเรือน มูลค่า 12,000 บาท 2. สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี จำนวน 4 ครัวเรือน มูลค่า 33,500 บาท 3. สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน 4 ครัวเรือน มูลค่า 12,000 บาท 4. สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี จำนวน 5 ครัวเรือน มูลค่า 121,000 บาท 5. สำนักงานประมงจังหวัดอุบลราชธานี จำนวน 5 ครัวเรือน มูลค่า 16,000 บาท รวมมูลค่า 194,500 บาท จากใจสู่ใจ ร้อยเรียงความห่วงใย เพื่อคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนที่ดีขึ้น
ผมดีใจครับ ส่วนพี่น้องได้มาซอยสร้างให้ผมอยู่สภาพผมดีขึ้น ผมมีกำลังใจขึ้นหลายเท่าอยู่ครับ คุณภาพชีวิตของผมก็ดีขึ้นอยู่ครับ